หนึ่งนาทีกับกปถ กรมการขนส่งทางบกเปิดให้เจ้าของรถและผู้ประกอบการ TAXI OK ลงทะเบียนใช้งานแอปพลิเคชัน DLT Driver เพื่อเป็นทางเลือกแทนการติดตั้งระบบ จี พี เอส ค่ะ จากนโยบายเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบอาชีพขับรถแท็กซี่ที่ได้รับความเดือดร้อนจากภาวะเศรษฐกิจตกต่ำและสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า กรมการขนส่งทางบกจัดทำแอปพลิเคชัน DLT Driver ให้บริการติดตามการเดินทางรถแท็กซี่ผ่านแอปพลิเคชัน ผู้ประสงค์ใช้งานแอปพลิเคชัน เตรียมหลักฐานประกอบการลงทะเบียนให้พร้อมในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ให้จองคิวเพื่อเข้ามาดำเนินการผ่าน DLT Smart Queue และมายื่นความประสงค์ได้ที่กลุ่มวิชาการขนส่ง สำนักงานขนส่งจังหวัดที่รถนั้นจดทะเบียนได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม